สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านแมนแตรลมครับผมอ่าแล้วก็วันนี้นะครับพี่ชายมาจากนครนายกครับ มาจัดเป็นชุดท็อปที่สุดของทางร้านนะครับ ก็คือ อ่าปั๊มสองสูบนะครับ แล้วก็ นี่นะครับถังอลูมิเนียมนะครับยี่สิบลิตรนะครับ แล้วฝั่งนี้ ก็จะเป็นนี่ครับแตโมสองโซลินอย เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับ มาชมนะครับ มาแกะรายละเอียดแต่ละจุดที่ทางร้านเราทำให้แล้วกันเนาะนะครับ เริ่มจากตัวปั๊มลมก่อนเลยนะครับนะปั๊มลมนี้นะครับ เราก็จะทำฐานให้ฐานจะเป็นสีดำๆเห็นไหมฮะ แล้วก็ยางกันสั่นสะเทือนสี่จุดครับผมลมเนี่ยจะถูกปั่นออกจากปั๊มลมนี่นะครับ ซึ่งมาเข้าตัวดักน้ำตัวนี้นะครับ ตอนนี้ ดักไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ดักแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าตัวกันย้อนก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าถังนะครับ ส่วนรายละเอียดของถังนะครับนะถังลมนะครับ เป็นถังอลูมิเนียม ยี่สิบ ลิตรครับ ทางร้านแมนแตรลมนะครับ สั่งออกแบบเป็นพิเศษครับ ตอนนี้ลงตัวมากที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เรายึดน็อตให้นะครับ สี่ตัวเนาะฝั่งนี้ขาฝั่งนี้สองนะครับ แล้วก็ขาฝั่งนี้อีกสองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว safety valve ครับนะ ป้องกัน save ถังนะครับ ไม่ให้ถังเนี่ยนะครับ เกิดการระเบิดนะครับ แล้วก็เมื่อ นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าตัวนี้ไม่ทำงานเนี่ยนะครับ ตัว safety valve เขาจะทำงานแทนนะครับนะ กรณีปั๊มเนี่ยนะครับเขาปั่นเข้าถังนะครับ เกินลมลมเกินสองร้อยเนี่ยนะครับ ตัวโบลมเนี่ยนะครับ safety valve เนี่ยเขาจะโบออกเลยนะครับ อ่า มาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัว drain น้ำครับนะ ตัว drain น้ำนะครับ สามารถเปิดออกอย่างนี้ได้เลยนะครับนะไม่ต้องหมุนแล้วนะครับ รอบนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ ตัวดักน้ำซึ่งตอนนี้มีน้ำแล้วนะครับ เราเปิดกดออกได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ต้องให้ปั๊มทำงานก่อนนะครับนะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าตัวกันย้อนถูกดักไว้นะครับ ตอนตอนเข้านี่นะครับ เข้าถังลมเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นลมตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ต้องให้ลมมีก่อนนะครับ เราถึงจะเปิดตรงนี้ได้นะครับ หรือจะเปิดได้ก็กดนะครับ มันจะออกทีละนิดนะครับนะ ไม่ใช่นะครับ ต้องออกตอนตอนปั๊มทำงานเนี่ยนะครับ จะเร็ว อ่านะครับ นี่ครับ เรายึดให้อย่างแข็งแรงเนาะ นะครับ แล้วก็รถตู้นะครับ เรายึดให้ฝั่งทางคนขับนี้นะครับ อยู่ทางใต้ล่างเนาะอ่ามาดูฝั่งแตดีกว่าครับ แตก็เช่นเคยครับผม เราทำฐานให้อย่างเรียบร้อยครับ เป็นแตโมสองโซลินอยเป็นแตที่ดังที่สุดนะครับ ในร้านแมนแตรลมเนาะเสริมแผ่นเสริมน็อตนะครับโซลินอยสองตัวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเก็บสายไฟเนี่ยนะครับนะเออเราเน้นกันที่สุดเลยนะครับนะไม่เห็นสีแล้วนะครับ ก็จะเป็นเราจะใส่กระดูกงูนะครับ เหมือนรถใหม่อ่ะนะครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงอ่ะนะครับนะ แบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ดูครับ เน้นกันจริงๆครับ เก็บให้อย่างสวยเลยนะครับนะ ช่างเราแบบละเอียดที่สุดนะครับ ก็ในเรื่องของนี่แข็งแรงมากนะครับนะ เนี่ย แข็งแรงนะครับ ไม่เชื่อมาดู <laughs> เออนะครับ จริงๆนะครับ เอาเด็กมาโหนี่ได้เลยนะครับนะ เราทำขาให้อย่างดีเห็นไหมฮะ เปิด เปิดไปน็อต จับน็อตตรงนี้นะครับ เออแล้วก็โซลินอยด์ดูฐานโซลินอยด์ของผมเนาะ อ่าดูโซลินอยด์นะครับสองตัวเนาะดูฝั่งนี้นะครับ ข้อต่อเราก็ให้อย่างดีนะครับ เห็นไหม นะครับ แล้วก็ให้พี่ดูการเก็บสายไฟของทางปั๊มลมเนาะ อ่าปั๊มนะครับ แล้วก็เก็บสายลมของเรานะครับ อ่าเก็บสายลม นะ เน้นเน้นมากนะครับนะ นี่ฮะ ให้ดูภาพรวมนะ โอเค เดี๋ยวทีนี้นะครับ เราจะมีชุด copper อยู่ข้างหน้ารถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูชุด copper นะครับ อ่า อันนี้คือหน้ารถนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูใกล้ๆ นี่นะครับ copper เราวางไว้ให้ตรงนี้ครับ แล้วก็ดูข้อต่อของเรานะเอ่ออย่างที่นะครับ อย่างสวย นะครับนะ นี่เนี่ยฮะ ตัดแรงดันที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อกี้เปิดลมไปนิดนึงแล้วเนาะ เออ เปิดลมไปนิดนึงแล้วนะครับ ก็ลมก็ลดแล้ว เวลาพี่จะใช้งานเนาะ ปิดก๊อกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เสียบ เสียบลมไปก่อนแล้วค่อยเปิดก๊อกนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับนะ สามารถเอาจุดตรงนี้นะครับ ก็คือจุด copper เราสามารถเอาลมจากข้างในถังนะครับ ถัง ยี่สิบ ลิตรถังอลูมิเนียมนั่นแหละนะครับ เอาออกมาใช้นะครับ ใช้อะไรได้บ้าง ก็กรองเติมลมนะครับ ยิงแม็กยิงบล็อกนะครับ ได้หมดเลยนะครับนะ อ่า ถ้าพี่ๆคนไหนชื่นชอบนะครับ มันแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อแมนแตรลมมานะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะพาพี่ๆมาฟังเสียงแตรกันครับผม สำหรับสวิตช์นะครับ อ่า สีเขียวตัวนี้ครับ ถ้าเราปิดลงแบบนี้ก็จะเป็นแตรธรรมดาครับ เดี๋ยวลองกดดู อ่า แต่ถ้าเรากดขึ้นมาแบบนี้นะครับนะ ปั๊มก็จะทำงานด้วย แตรก็จะทำงานด้วย เป็นเสียงแตรด่วนครับ โอ้โห สะท้อนเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆมากดเป็นจังหวะนะครับนะ รัวๆให้ฟังนะครับนะ โอเค อ่า แตรด่วนครับ อ่า นะครับ ก็ปั๊มก็ปั่นทำงานอีกครั้งเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ก็คือจากที่ผมนะครับ กดแตรไปเมื่อกี้เนาะ อ่า ปั๊มปั่นทำงานเรียบร้อยแล้ว มาดูกัน เห็นไหมฮะ อ่า ตอนนี้ปั๊มปั่นทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นตอนนี้ไหมครับนะ น้ำมันมีเนาะ เราสามารถเอามือกดนะครับ ตรงนี้ออกให้หมดได้เลย นี่ฮะ คือตอนนี้ น้ำจะไม่มีแล้วนะครับ นะ น้ำจะถูกดักตรงนี้ขั้นแรกนะครับ แต่ถ้านานๆไปพี่สามารถนะครับ เปิดน้ำจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้ากรณีน้ำมันมีในถังเนาะ เนี่ย เราเปิดลมเปิดน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า นะครับ ใช้งานง่ายแน่นอนครับผม โอเคครับ อันนี้เสียงปั๊มของเรานะครับ จะเสียงดังประมาณนี้แหละนะครับนะ ไม่ดังมากนะครับ ไม่ดังรบกวนนะครับ แน่นอน เห็นไหมครับ เวลาเราปั่นเนาะ มันจะมีน้ำค่อยๆหยดมาเห็นไหม นะครับ เมื่อเราเห็นน้ำเต็มกระบอกแล้วเราก็แค่กดตรงนี้นะครับ เนี่ย ถ้าปั๊มไม่ทำงานนะครับ มันจะกด มันจะกด อ่าลำบากหน่อยนะครับ มันจะค่อยๆออก แต่ถ้าปั๊มทำงานเนี่ย มันกดแล้วก็ฟืดเลยนะครับนะ แนะนำให้กดตอนปั๊มทำงานเนาะ เมื่อกี้เสียงแตรได้ยินไปแล้วก็คือเสียงแตรตัวนี้ครับ แตรโมสองโซลินอยด์นะครับ เขาเรียกว่าดังแบบแผ่นดินสะเทือนนะครับนะ ก็ขอขอบคุณพี่ชายนะครับนะ มาจากนครนายกเลยนะครับ ก็พี่ชายบอกว่าทำธุรกิจ A เอ ที วี อยู่เนาะ ชื่อร้าน R เอ ที วี อยู่ที่นครนายก ถ้าใครไปเที่ยวที่นครนายกนะครับ ก็ไปอุดหนุนพี่เขาได้นะนะครับนะ บอกว่ามาจากแมนแตรลมบางทีพี่เขาจะให้ส่วนลดเนาะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ฝากพี่ๆติดตามด้วย ใครใครที่ชื่นชอบผลงานแบบนี้นะครับนะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ